เอ้ย ปลาบู่ มีแต่ปลาบู่ ปลาบู่เขาครับ <laughs> โอ้โห มีตัวใหญ่เลย จับปิ้งเลยวะ นี่ครับเนี่ย โอ้ ใหญ่ไง <laughs> เอ้ย กุ้งมีตัวใหญ่จ้ะ เออ นี่ เอ้ย ใหญ่แฮงจ้ะ เอ้ย สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวต้นครับผม มื้อนี้พามาใส่กุ้งครับ หากุ้งไปก้อยมื้ออื่นครับผม ด้วยเหยื่อสูตรเด็ดแต่ไม่สูตรลับ ง่ายๆ ครับผม เหยื่อปลาดุกครับ อุปกรณ์ครับกับพี่ ตุ้มกุ้งครับ มื้อนี้ใส่อยู่วันแปดหลัง เก้าหลัง นี่ครับ ขวด ขวดนี่เป็นอุปกรณ์ที่ใส่อาหารมันนะครับผม ผมจะใส่ขวดน้ำมาตัด แล้วครึ่งเราซุบใส่กัน หยอดกาว เจาะรูรอบๆ ครับผม นี่จะเป็นรูอยู่ ส่วนฝานี่ก็ใส่หอยอยู่ครับนี่ หอยอยู่ข้างในเลยครับผม ใส่เชือกหอยไว้ มาใส่เหยื่อครับผม นี่เป็นเหยื่ออาหารปลาดุกครับผม ใส่ปลาดุกเล็กนะครับ ใส่ประมาณ 2 ช้อนครับผม นี่น้อยเดียวเห็นไหม นิดเดียว ใส่ครั้งเดียว ใส่กุ้งใน 2 มื้อเลยครับ ใส่จนกว่าที่อาหารนี่จะละลายหมด เนี่ยฮะ พอใส่เหยื่อแล้วเราก็สิมาหมุนกันนี่เลย หมุนเข้าฝาเลยครับผม ง่ายๆ ง่ายมากเลย นี่ หอยจังซี่ครับผม มันจะอยู่ลักษณะนี้ เอาละครับผม นี่ใส่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเก็บ เก็บครับผม เก็บ เก็บแบบง่ายๆ เลย ม้วนเลย รอลงหนองอย่างเดียวเลย ครับผม เก็บมันเรียบร้อย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ผม เดี๋ยวผู้ซอยเอา หลังจากที่เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหนองกันเลยครับผม ไป เจอกันที่หนองครับผม โอเคครับ
ไปกันต่อ
<laughs> ผม เข้ามาฮอดหนองแล้ว นี่หนองแล้วสิใส่ครับผม เบิ่งบรรยากาศสิ โอ้ย หลบเลยแรง มาเบิ่งเด็กๆ เขา เป็นไงเด็กๆ ม่วนบ่
ม่วนจ้า
โอ้ย พามาหากินครับผม ฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆ ใหญ่ขึ้นมันสิรู้จักหากินนะครับเนาะ อ่ะ นี่เบิ่งบรรยากาศครับผม ยามแลงครับผม นี่ค่ำๆ ประมาณ 4-5 โมงกันละ ไป เดี๋ยวไปใส่กันเลย ในหนองครับผม ไปเลย นี่ครับวิธีการใส่ครับผม เพียงแค่กางครับ กางแล้วก็โยน ง่ายๆ ครับ กางแล้วก็โยน มา หมุนโยนครับ
ขึ้นไปตรงตามมา
โยนไปเลย เอามัดครับผม มัดกับยังไว้ก็ได้ครับผม แค่นี้ครับ ไปเลย ต่อกันเลย นะครับผม นี่ นี่ละ ไกลกันดีครับผม ปลูกหลายอยู่หนองนี่ เอาไปเลย โอ้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะครับผม มื้ออื่นมันสิได้บ่ หากุ้งไปก้อยครับผม บ่เคยพลาดนะ หนองนี่มันต้องได้ครับผม เดี๋ยวมื้อเจอกันครับผม ยามเช้า ไป หายามกุ้งครับ นี่บรรยากาศข้างหนองครับ สวยๆ เนี่ย โอ้ หมอก หมอกลงบ้าง นี่ครับ เห็นบ่ล่ะ ข้างล่าง <laughs> ไปลุ้นกันครับผม มันสิได้ก้อยบ่มื้อนี้ มันจะมีตัวหรือเปล่า หลังแรกไป โอ้โห ปลาเข้าแล้วครับผม มื้อนี้ เออ มา นี่ดิ ปลาบู่ใหญ่ บู่ใหญ่ เอาปาก เต็มปากแล้ว <laughs> ครับ เทก่อน โอ้ ปลาเข้า เดี๋ยวครับ <laughs> โอ้ มันอย่างใหญ่เลย ไปครับ เบิ่งกันต่อไป มา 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 ทุบกันเลยครับ ทุบต่อไปเลย เบิ่งหลังนี่ก่อน ผมว่าถืกปลา ปลาเข้า โอ้ มีกุ้งตัวใหญ่เลย ได้อยู่นิดนึง บ่ค่อยถืกวะ นี่ ตุ๊ปูนึง เท เท เทก่อน หากินแบบตามธรรมชาติครับผม เพราะบ่ได้ซื้อเขาเนาะ บ่เสียเงินซื้อ หากินเอา คิดอยากกุ้ง ใส่กุ้ง โอ้ ไป ต่อเลย โอ้ มีตัวใหญ่เลย กุ้ง ปาด ใหญ่เลย ไม่ใหญ่เลยครับผม มา เทเลย นี่ถือปลาครับผม โอ้ บู่ใหญ่ กุ้ง ได้ก้อยอยู่ครับ ได้ก้อยอยู่ สรุปกันเลย นี่ตัวใหญ่เลยบ่เนี่ย เฮ้ย อย่างใหญ่เลยกุ้ง กับซอสซี่ <laughs> ปลาเขาครับผม ครับผม นี่ ปลาบู่สองสามตัว มา ปิ้งเลยเนาะ แบบนี้ปิ้งเลยนี่ พอกินเลยนี่ กุ้งเลยใหญ่เลย โอเคครับผม เดี๋ยวไปก้อยกุ้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เจอกันสำหรับนี้ครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ